สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องแอปของ Facebook นะคะ Facebook ของใครที่โดนแฮ็กนะคะ ส่วนใหญ่เราเป็นคนป้อนรหัสยืนยันให้เขาเองนะคะ การที่เขารีเซ็ตรหัสผ่านมาจะแจ้งเตือนมาที่เรา ถ้าเราไม่กดยอมรับ ไม่กดตกลง ไม่ส่ง โอ ที พี กลับไป เขาก็จะไม่สามารถแฮ็ก Facebook ของเราได้นะคะ ใครที่เจอแบบนี้นะคะ ให้เปลี่ยนรหัสนี้ เปลี่ยนรหัสได้เลยนะคะ เปลี่ยนรหัสได้ทุกครั้ง เพราะว่าเบอร์โทร เมล การยืนยันต่างๆ อยู่ที่เรานะคะ ในกรณีถ้าเรายืนยันให้เขาไปปุ๊บ เขาเปลี่ยนเมล เปลี่ยนเบอร์โทร เราจะไม่สามารถรีเซ็ตเปลี่ยนรหัสผ่านได้นะคะ เนื่องจากว่าข้อมูลต่างๆ ถูกเปลี่ยนถูกแก้ไขไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีของแม่ค้าที่ตลาดโดนกันยกทีมเลย คือโดนยกทีมในเรื่องนี้ก็คือว่า แฮ็กของแม่ค้าคนหนึ่งได้ในกลุ่มในตลาดนะคะ ในตลาดเดียวกัน ซึ่งในตลาดเนี่ยพ่อแม่พี่น้องร้านค้าใกล้ๆกันก็เป็นเพื่อนกันใน Facebook แฮ็กของคนนี้ได้ก็ใช้โปรไฟล์คนนี้แฮ็กต่อต่อต่อกันไปนะคะ การที่เขาแฮ็กก็คือวิธีของเขาคือบอกว่าช่วยแก้ไขให้หน่อย Facebook ของเขาเนี่ยมีปัญหาเหมือนว่าเอารูปโปรไฟล์เพื่อนเราส่งมาให้แม่ค้าท่านนี้ดู เพราะว่าเป็นเพื่อนกันใน Facebook Facebook เราเข้าไม่ได้ ยืนยันจากเพื่อนกู้บัญชีให้หน่อยได้ไหม เดี๋ยวเราจะรีเซ็ตรหัสไป ด้วยการพิมพ์นะคะ พิมพ์แชทหาเพื่อน พิมพ์แชทหาเพื่อนหาแม่ค้าในตลาดที่เป็นเพื่อนกันในโปรไฟล์ Facebook ซึ่งแม่ค้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้รู้ว่าเพื่อนโดนแฮ็กไปแล้วนะคะ ก็เขารีเซ็ตรหัสกลับมา แคปรหัสส่งให้เขาเรียบร้อยเลย พอส่งรหัสไปให้เขาปุ๊บเกิดเกิดอะไรขึ้น เขาก็ใช้โปรไฟล์ของเราเนี่ยแหละ หลอกยืมเงินคนอื่นที่อยู่ในเพื่อนเราใน Facebook นะคะ ใครที่โดนแบบนี้นะคะ โทรวิดีโอคอลเปิดกล้องเห็นหน้าทุกวันนี้ยังน่ากลัวเลย เพราะว่าเขาจะใช้ เอ ไอ generate เนาะ เสียงหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันเดะเลย การที่เราเจอเคสแบบนี้นะคะ ถ้าเราไม่ได้เป็นคนรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook ห้ามส่ง ห้ามยืนยันใดๆทั้งสิ้น ถ้า Facebook ขึ้น session หมดอายุเมื่อไหร่ อันนั้นคือให้รีบเปลี่ยนรหัสโดยทันที ถ้าขึ้นเตือนมาแบบนี้นะคะ มีการล็อกอินเข้าสู่ระบบจากเครื่องอื่นแล้วนะคะ มันถึงได้แจ้งเตือนแบบนั้น Messenger ก็จะเข้าใช้งานไม่ได้ Facebook ก็จะแจ้งเตือน session หมดอายุนั่นเองค่ะ ถ้าของใครเจอแบบนี้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยนรหัส แล้วกรณีสำคัญถ้ามีการรีเซ็ตรหัสผ่านเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ผ่านเมล ผ่าน WhatsApp ไม่ต้องกดยืนยัน ระบบจะถามว่าใช่คุณหรือเปล่าที่จะยืนยันเข้าบัญชี Facebook เราต้องกดว่าไม่ใช่นะคะ เนื่องจากว่าเราไม่ได้ทำการล็อกอินเข้าเครื่องใหม่ เราใช้เครื่องเดียว ไม่ได้ไม่ได้ทำการรีเซ็ตอะไรเลย อยู่ๆมีรหัสมา ให้กดว่าไม่ใช่ หรือไม่ต้องกดอะไรเลยก็ได้นะคะ ถ้ามี โอ ที พี เด้งมาปล่อยเลย ปล่อยให้มันหมดอายุไปเลย ไม่ต้องส่งกลับไปหาใคร ไม่ต้องกดยืนยัน เพราะว่าการยืนยันพวกนี้คือเราสมยอมให้เขา เขาถึงจะแฮ็กบัญชี Facebook เราได้นะคะ ใครเจอเคสแบบนี้ต้องระวังกันด้วยค่ะ